ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นายกอิงมั่นใจแจกเงินหมื่นยังเป็นพายุหมุนนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจมีหลายโครงการช่วยหนุนก็ต้องบอกนะครับว่าการแจกเงินเนี่ยนะครับถ้ามั่นใจว่าการแจกเงินเนี่ยเป็นการนะครับกระตุ้นเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจได้งั้นก็ไม่ต้องทำโครงการอื่นครับกู้มาแจกกู้มาแจกกู้มาแจกอย่างเดียวสิครับนะครับก็ต้องบอกว่าการที่เอาเงินมาแจกเนี่ยนะครับเอาเงินมาแจกเนี่ยเงินมาแจกลงไปในระบบเนี่ยมันก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คำถามคือแจกไปแล้วแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับเพราะอะไรครับเพราะประชาชนนะครับอย่าลืมนะครับเงินหมื่นใช้เนี่ยนะครับไปหมดก็คือจบ แล้วความเดือดร้อนของประชาชนแก้ได้หรือเปล่าครับปัญหาของประชาชนแก้ได้หรือเปล่าครับวันนี้สิ่งที่เดือดร้อนของประชาชนคือ เรื่องของประชาชนที่จะหาเงินนะครับในการใช้จ่ายเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าปัญหาของสินค้าที่ราคาแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นประชาชนหาเงินเท่าเดิมแต่ต้องจ่ายค่าสินค้าที่แพงขึ้นอันนี้คือปัญหาจริงหรือเปล่าการแก้ปัญหาโดยการกู้มาแจกกู้มาแจกมันไม่ใช่การแก้ปัญหาเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่กู้มาแจกมันคือการ นะครับทำให้ ผูกพันที่จะตามมาเป็นวัวพันหลักสุดท้ายแล้วก็ต้องหาเงินมาจ่ายหนี้พร้อมดอกเบี้ยอยู่ดีมันไม่ใช่การแก้ปัญหาหรือเปล่าการแจกเงินการกู้มาแจกไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่การแก้ปัญหาจริงๆก็คือทำให้ประชาชนหาเงินได้ด้วยตนเองอันนี้คือการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนหรือเปล่าครับนายกอิงมั่นใจแจกเงินหมื่นเนี่ยยังเป็นพายุหมุนกระตุ้นเศรษฐกิจแม้รูปแม้เปลี่ยนรูปแบบแต่ก็มีโครงสร้างในการช่วยหนุนไม่นะครับสนคนปรามาสอยู่ได้ไม่ถึงปีถ้าช่วยกันนับ เมื่อ วันที่สิบเอ็ดนะครับกันยายนสองห้าหกเจ็ดที่อาคารชินวัตรสามนายนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยมีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชเลขาธิการของนายกรัฐมนตรีเข้ามาด้วยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในข้อมูลต่างๆในการแถลงนโยบายคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภาในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้นางสาวแพทองธารได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่กำชับรัฐมนตรีทุกกระทรวงชี้แจงทันทีในข้อสงสัยของสมาชิกรัฐสภาที่อภิปรายเพื่อความเข้าใจว่าใช่เพราะจริงๆนะครับแล้วเป็นรัฐมนตรีทุกคนตั้งแต่ตั้งนับรัฐบาลมานะครับก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วจึงอยากให้รัฐมนตรีที่รับผิดชอบในเรื่องต่างๆได้ตอบเอง ในส่วนของนายกรัฐมนตรีนะครับตอบภาพรวมได้นะครับแต่ก็นะครับเทการนะครับเทการทำงานของแต่ละกระทรวงเขามีเทลนะครับที่นะครับเขามีเทลเขาทำจริงๆซึ่งจะชัดเจนกว่าและสามารถให้ข้อมูลประชาชนได้ชัดเจนและจะไม่ให้เกิดข้อสงสัยหรือเข้าใจผิดกันจึงคิดว่าอยากให้รัฐมนตรีที่รับผิดชอบได้ตอบด้วยงานของตัวเองเมื่อถามว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะเกิดความชัดเจนจากเวทีนี้ใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าใช่วันที่สิบสองกันยายนจนแถลงภาพรวมของนโยบายแต่นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นผู้แถลงรายละเอียดทั้งหมด เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ หนึ่งหมื่น บาทได้ทั้งหมดก้อนเดียวผ่านดิจิตอลวอลเล็ตแต่วิธีการนะครับกำกับและการหาเสียงแตกต่างกันจะอธิบายประชาชนอย่างไรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามันมีความแตกต่างแน่นอนพอได้ลงมือทำจริงๆเมื่อเข้าสู่เป็นรัฐบาลมันก็มีเรื่องของระบบที่จะต้องติดตั้งอีกนั้นนะครับอีกนานฉะนั้นเราก็คิดว่าเมื่อระบบและสิ่งอื่นๆยังมีข้อพิพาทอยู่นะครับสิ่งที่ต้องรอแต่เศรษฐกิจรอไม่ได้นะครับประชาชนรอไม่ไหว จึงต้องปรับเปลี่ยนนะครับจุดที่ให้ประชาชนก่อนเพราะเรื่องเศรษฐกิจเป้าหมายของเราในการทำดิจิตอลวอลเล็ตนั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบหากกระตุ้นไม่พอเรายังพร้อมปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในแบบดิจิตอลด้วยนะครับแต่มันจะช้ากว่านะครับแต่เศรษฐกิจก็ต้องกระตุ้นก่อนเราทำอันนี้ให้เสร็จไม่ใช่มีแค่นโยบายเดียวเรามีนะครับอีกหลายอันที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่อันนี้เป็นอันหลักนะครับเร่งด่วนและมีผลทันทีและต้องรีบทำ เมื่อถามว่ารัฐบาลวันนี้สานต่อนะครับงานของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินซึ่งเคยมีนโยบายจ่ายเงินดิจิตอลรอบเดียวนะครับไม่มีการแบ่งจ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่แต่วันนี้กลายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่นายกกล่าวว่าการวางแผนเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจมีหลายเฟสนะครับที่ต้องกระตุ้นนะครับเพียง หนึ่งหมื่น บาทที่แถลงไปแล้วก็จะจ่ายก่อนแต่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพหนึ่งภาพใหญ่นะครับเป็นภาพหนึ่งก่อนแต่ส่วนหลังจากนี้นะครับก็ไม่ลืมทิ้งโครงสร้างดิจิตอลที่เราจะต้องทำต่อด้วยอันนี้ตอนแรกเราจะให้เป็นเงินสดเลยทั้งหมดจะเป็นเงินดิจิตอลทั้งหมดแต่เศรษฐกิจรอไม่ได้เราเลยต้องแบ่งเฟสนะครับดิจิตอลวอลเล็ตยังอยู่แต่เราเปลี่ยนแปลงเป็นว่า ห้าพัน บาทได้ไหมหรืออย่างไรเดี๋ยวให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงรายละเอียดอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาว่ายังไม่แน่ชัดอย่างที่ผมบอกว่าสำหรับผมนะครับการกู้เงินมาแจกไม่ใช่การแก้ปัญหานะครับการกู้เงินนะครับ นั่นคือการสร้างปัญหาในอนาคตครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ